ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय।
สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไปในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ <coughs> เดี๋ยวอาจารย์จะขอเลือกไพ่ก่อนนะ ทั้งหมด ห้า ใบเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเจออะไรหนักหนาสาหัสนั่นแหละ ถึงจะเปิดให้เพิ่มอีก สาม ใบนะคะ แต่ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ห้า ใบนี้ก็เพียงพอแล้วนะ ไพ่นี้อธิษฐานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ให้ทุกคนดูแลครอบครัว ดูแลคนที่เขาคุณรัก แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ เพราะว่าโควิดก็มีสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วนะ import มานะ ยิ่งต้องระวังตัวเองให้มากนะคะ เศียรทั้งห้าของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เศียรที่สถิตอยู่กับคุณทั้งเดือน หรือว่าจะ ส่งพลังให้คุณ หรือว่าทำให้คุณมีแรงผลักดันนะ ก็จะเป็นเศียรของพระศิวะมหาเทพนะคะ ใครที่ บูชาพระศิวะอยู่แล้วนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปคุณจะ มีโชคลาภ ก้อนใหญ่เข้ามานะคะ หมั่นสวดมนต์ภาวนา แล้วก็ส่งจิตถึงพระศิวะมากๆนะ คุณจะมีโชคดีแบบไม่ตั้งตัวเลย ไม่ว่าจะโชคดีเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคู่ครอง เรื่องอะไร มันจะมีความโชคดีเกิดขึ้นนะ อันนี้ไม่รู้อะ ก็คือครูบาอาจารย์บอกมาให้บอกแบบนี้นะคะ ใครที่สวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วอ่ะก็ส่งบุญส่งพลังให้ท่านนะ แล้วก็ ขอพรกับพระศิวะนะพรนั้นจะสำเร็จนะคะ ท่านฝากบอกมาแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเศียรปู่สัตตบงกฎนะคะ เศียรปู่ ปู่นี่ก็จะเด่นไปทางโชคลาภค้าขาย เรื่องเงินเรื่องทองนะ เรื่องเรื่องแบบทรัพย์สมบัตินะนะคะ ถ้าใครอยากเฮงใครอยากจะ รวยมีตังหรือว่ามีโชคดีก็ให้บูชาสัตตบงกฎนะคะ เพราะว่าปู่เนี่ยจะมีดอกบัววิเศษนะ ที่ปู่บำเพ็ญเพียรแล้วก็ผุดขึ้นมานะคะ มันจะเด่นเรื่องการค้าขายเมตตามหานิยมนะ แล้วก็นี้เป็นเศียรแม่ครูนะคะ เศียรแม่ครูก็เหมือนกับว่าเป็น ครูของ ทุกศาสตร์อะทุกแขนงนะคะ แต่ว่าเป็นในสายของครูผู้หญิง เอ่ออันนี้เป็นเศียรหนุมานกับเศียรพระนารายณ์นะคะ ชาวลัคนาราศีกันนะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย เมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้ว จะมีความโชคดีนะคะ ที่ครูบาอาจารย์ บอกแบบนั้นมานะ แล้วความโชคดีก็จะเกิดขึ้นต่อเนื่องอีก ไม่ว่าคุณจะเดินทาง คุณจะไปทำมาหากิน คุณติดต่อค้าขายกับทั้งเมืองไทยทั้งต่างชาติ คุณจะประสบความสำเร็จเพราะว่าไพ่เศียรคุณน่ะดีมากเลย เดินทางแล้วดีนะ เดินทางแล้วมีโชค ได้เงิน ได้ทอง ได้ connection ได้งาน แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเดินทางแล้ว เอ่อ เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะ เผลอๆในบางคนในบางดวงนะ เดินทางแล้วได้คู่ดีด้วย เหมือนกับไปปะกันอย่างเงี้ยนะ ไปทำงานไปเจอกันไปอะไรกัน แล้วก็อาจจะมีการศึกษาดูใจแล้วได้คู่ครองดีจากการเดินทางนะ ได้กัลยาณมิตรดีได้โชคนะ ถือว่าถือว่าดีมากเลยนะ แล้วก็ทำมาค้าขายดีด้วยนะ เงินทองจะเข้านะ ชาวกันมีโอกาสที่จะได้จับเงินหมื่นเงินแสนนะคะ นะ เพราะฉะนั้นคนที่ เอ่อ วางแผนทำงานมาตั้งแต่หลายๆเดือนน่ะ เดือนเนี้ยมีโอกาสประสบผลสำเร็จแล้วได้เงินก้อนนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อน ได้ connection ใหม่ ได้ธุรกิจใหม่นะ มีโอกาส มีโอกาสที่จะได้ธุรกิจใหม่ ส่วนธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำชาวกันนะ ถ้าใคร เอ่อ กำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะ ให้ทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ เอ่อ เป็นความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองนะ ทำด้วยตัวเองเป็นสิ่งแปลกใหม่นะคะ เอ่อ อาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ เป็นศิลปะแนวใหม่ หรืออาหาร เอ่อ อะไร อาหารแบบใหม่แนวใหม่ที่ยังไม่มีคนทำ อะไรที่มันใหม่ๆ ที่เป็นไอเดียของเราอ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จสูงมาก แล้วมีโอกาสรวยสูงมากเลยนะ นี่เป็นโอกาสแล้วนะ เพราะคุณได้เศียรปู่สัตบกต แล้วคุณก็ได้เศียรแม่ครูด้วย เพราะฉะนั้นชาวกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีพลังความคิดสร้างสรรค์มาก แล้วก็มือคุณอ่ะ อืม ก็เหมือนได้พรจาก ได้พรจากพระนารายณ์เลยอ่ะ คือทำอะไรก็สำเร็จ สมมติว่าคนทำอาหารไม่เป็น คุณไปเรียนทำอาหาร อาหารคลีนอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ดันทำออกมาอร่อยแบบเนี้ย มันจะมีพลังจากเศียรแม่ครูอ่ะ มันเหมือนพรสวรรค์ที่มันถูกเก็บมาหลายภพหลายชาติ แล้วมันดันไปเปิด ไปเปิดฝาออกอ่ะ ถูกจังหวะถูกเวลาแล้วรวยเลย รวยเลย แล้วของที่ทำมาขายดีด้วยนะคะ ลองดูนะ ลองดู เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าคนที่ดูคลิปเนี่ย จะต้องมีบางคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ อย่างบางคนไม่เคยทำคุกกี้เลย ไม่เคยทำแบบขนมที่มันเป็นแบบศูนย์แคลอรี่อะไรแบบเนี้ย ทำออกมาแล้วรวยได้อะ เพราะว่ามีลูกศิษย์อาจารย์เขาทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าขายทาง เฟซบุ๊ก นะ รวยทุกวันนี้รวยมีเงินเกินสิบล้าน เป็นหลักสิบแล้ว ป่านนี้ไม่ทะลุร้อยล้าน แล้วพวกเขาทำมา มันประสบความสำเร็จ ส่งองค์กรใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกเขาก็ เขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันจากคนที่ทำอาหารทำอะไรไม่เป็นเลยนะ ดันทำอร่อย มันเป็นคนเรามันเป็นจังหวะนะ เพราะฉะนั้นกันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะคะ จะทำได้ประสบความสำเร็จ แต่ว่าดูคลิปอาจจะไปนั่งดูก่อนว่าเราชอบอะไรนะ ลองดูก่อน แล้วก็ถ้ามันมีความเป็นไปได้ ลองเขียนแผนธุรกิจออกมาซิว่ามันมีแนวโน้มที่จะไปรอดไหม ก็ลองทำดูนะคะ ธุรกิจที่ อาจารย์ดูไว้ในที่บอกหลายๆคนนะ ที่มันจะบูมก็คืออสังหา แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำ แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์ โซเชียล บูมแน่นอนนะคะ นะ ถ้าคุณทำให้มันเข้าข่ายทั้ง ทั้งสามอย่างที่อาจารย์บอกนะ ยังไงคุณก็รวย เพราะว่าเกณฑ์ในเนี้ย มีเกณฑ์ที่จะรวยมากนะคะ อย่างบางคนล้มลุกคลุกคลานอยู่ตกงาน ก็มีโอกาสที่จะได้งานภายในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย นะคะ มีโอกาสที่จะได้งาน คนอยากเปลี่ยนงาน ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ แล้วก็ได้งานถูกใจ แต่ในไพ่เนี้ยมันมุ่งเน้นในส่วนคนที่ มองธุรกิจหรือคนที่ทำธุรกิจนะคะ จะประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมีลู่ทางให้ทำแบบนี้ได้ด้วยนะ ส่วนเรื่องสุขภาพ แข็งแรงดี ปลอดภัยดีนะคะ ยกเว้นคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วมันก็จะทรงตัวนะ มันจะทรงตัวมีทรุดบ้างเป็น เป็นบางจังหวะแค่นั้นนะ แต่ว่าไม่รุนแรงเท่าไหร่นะคะ นะ ไพ่ชุดนี้จะเด่นเรื่องในเรื่องเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงิน เรื่องการทำธุรกิจนะคะ อืม ส่วนเรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องครอบครัวของ ชาวกันนะ ก็ยังไปได้นะคะ ยังไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับในเรื่องความรักหรือว่าเรื่องคู่ครองนะคะ ยังรักสมัครสมานสามัคคี แล้วก็ ช่วยกันคิดช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผ่านออกมาเป็นเงินได้นะคะ อันนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ ชาวลัคนาราศีกันนะ มีความโชคดีในธุรกิจที่ตัวเองคิดจะทำนะ แล้วก็มีความโชคดี มีความสุขในเรื่องครอบครัวนะคะ เพราะว่าไพ่ชุดนี้มันเป็นอะไรที่ ริเริ่มสร้างสรรค์ไอเดียสิ่งใหม่ๆแล้วรวยนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดหวังและคิดไว้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ชาวกันหา ที่ปรึกษา เก่งๆ กุนซือเก่งๆ แล้วคุณจะไปฉลุยเลยนะคะ ในหลายๆ ในหลายๆด้านนะคะ เพราะว่าไพ่เนี้ยเอื้ออำนวยอยู่แล้วนะ ก็ขอให้ชาวกัน รวยๆเฮงๆก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าไพ่ชุดนี้ดีมากนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ